สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ We Are Soldier รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน ซึ่งเราพบกันนะคะเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชการค่ะ วันนี้เริ่มต้นด้วย 2 ฮีโร่ทหาร รับมอบใบประกาศเกียรติคุณ ชื่นชมผลการปฏิบัติหน้าที่จากผู้บัญชาการทหารบก โดยมีแม่ทัพภาคที่ 4 เป็นผู้แทนมอบใบประกาศเกียรติคุณค่ะ พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ 4 เป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารบก มอบใบประกาศเกียรติคุณ และประกาศชมเชย ให้กับสิบเอกสุภพงษ์มณีรัตน์และสิบเอกวัลลภกีรติวัฒนานุศาสตร์ สังกัดกรมทหารราบที่ 25 ซึ่งกำลังพลทั้งสองนายได้ช่วยเหลือนายภูตะวันวีระคำอายุ 16 ปี ประสบเหตุจมน้ำบริเวณพื้นที่คลองน้ำใส อำเภอคีรีรัตน์นิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี และเพื่อเป็นการแสดงความชื่นชม สร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของกำลังพล สมควรได้รับการยกย่องเชิดชูให้เป็นแบบอย่างที่ดี แก่กำลังพลของกองทัพบกต่อไป กองทัพบกนำอากาศยานเซสนา 182 ค่ะ ออกปฏิบัติภารกิจในการเฝ้าระวังไฟป่า โดยกองอำนวยการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้า ติดตามจากรายงานค่ะ
สวัสดีครับ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเครื่องบินเซสนา 182 ให้กับกองทัพบก เพื่อใช้ภารกิจในการป้องกันประเทศรวมถึงช่วยเหลือพี่น้องประชาชน อย่างภารกิจในวันนี้ครับเป็นภารกิจในการลาดตระเวนและบินสำรวจ เพื่อหาจุดความร้อนในพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดไฟป่าในเขตพื้นที่ภาคเหนือครับ เครื่องบินเซสนา 182 ลำนี้ผลิตในประเทศสหรัฐอเมริกา มีสมรรถนะสูง คล่องตัว ทันสมัย ประหยัดเชื้อเพลิง และบินได้นาน สามารถติดตั้งกล้องตรวจการและกล้องตรวจจับความร้อนได้ ถือว่าเป็นเครื่องบินอเนกประสงค์ของกองทัพบก เหมาะกับภารกิจในหลายรูปแบบ ทั้งการตรวจการทางอากาศ การป้องกันบุกรุกพื้นที่ป่า การลักลอบขนยาเสพติด การค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัย และการบินสนับสนุนให้กับส่วนราชการในพื้นที่ชายแดน หรือพื้นที่ป่าภูเขาที่เข้าถึงยากลำบาก
ครับสำหรับอากาศยานลำนี้นะครับบท182 หรือเซสนา182 นะครับ เราได้รับพระราชทานมาจากในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับมอบให้กับกองทัพบก เพื่อให้ทำภารกิจลาดตระเวนและตรวจการนะครับสำหรับอากาศยานที่มาในห้วงนี้นะครับเราได้รับมอบหมายจากกองทัพภาคที่ 3 นะครับให้มาประจำการที่บน41 นะครับเพื่อภารกิจไฟป่าและหมอกควันนะครับ ซึ่งคุณลักษณะของเซสนา182นะครับเราสามารถบินทำการตรวจการในที่ที่ภาคพื้นเข้าไม่ถึงนะครับหรือกลุ่มควันไฟป่าที่อยู่กลางภูเขานะครับเราสามารถบินเข้าไปตรวจการได้เห็นครับเมื่อเราตรวจการนะครับและเจอจุดความร้อนนะครับหรือจุดกลุ่มควันไฟนะครับเราก็จะถ่ายภาพนะครับและส่งพิกัดไปยังภาคพื้นนะครับให้บก.ไฟป่าที่เชียงใหม่นะครับแจ้งไปทางหน่วยภาคพื้นหรือหน่วยพื้นที่นะครับเข้าไปดำเนินการดับไฟป่าทันทีครับส่วนอุปสรรคนะครับความยากลำบากในการบินภาคเหนือที่เชียงใหม่นะครับก็จะมีภูเขาสูงนะครับแล้วก็หมอกควันนะครับก็เป็นขีดจำกัดสำหรับนักบินนะครับสามารถปฏิบัติภารกิจได้ครับ
เครื่องบินเซสนา182 พร้อมนักบินและช่างอากาศยาน ถูกส่งมาประจำการณกองบิน 41 เชียงใหม่ เพื่อเตรียมรองรับภารกิจ จากกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้า ในการขึ้นบินสำรวจค้นหาจุดความร้อน หรือจุดที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าในพื้นที่ป่าภูเขาสูง ด้วยการบันทึกภาพและแจ้งพิกัดการเกิดไฟป่า ส่งตรงมายังทีมภาคพื้นดิน ให้ได้วางแผนและกำหนดทิศทางการใช้กำลังพล รวมถึงยุทโธปกรณ์ เพื่อเข้าดำเนินการควบคุมไฟป่าให้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ ไม่ให้ขยายเป็นวงกว้าง หรือทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
ตอนนี้ผมอยู่บนเครื่องเซสนา182 ของกองทัพบกนะครับทำการบินลาดตระเวนเหนือระดับน้ำทะเลอยู่ที่ 9,000 ฟุต บริเวณแถวยอดดอยอินทนนท์ครับจากการสำรวจพื้นที่ในเบื้องต้นครับไม่พบจุดความร้อนในเขตพื้นที่ป่าภูเขา แต่จะพบส่วนมากในพื้นที่ทางการเกษตรครับซึ่งการบินลาดตระเวนในครั้งต่อไปนะครับจะบินในเขตพื้นที่ของอำเภอลี้จังหวัดลำพูนซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดตากและเชียงใหม่ซึ่งเป็นปัญหาในการพบจุดความร้อนบ่อยครั้งครับ
คุณผู้ชมครับเราใช้เวลาบินร่วม 3 ชั่วโมง เน้นพื้นที่ป่าภูเขาสูง เหนืออุทยานแห่งชาติสุเทพปุย อุทยานแห่งชาติแม่วาง อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ และอุทยานแห่งชาติแม่ปิง ซึ่งเป็นเขตรอยต่ออำเภอลี้จังหวัดลำพูนกับอำเภอสามเงาจังหวัดตาก โดยพื้นที่เหล่านี้นะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้ป่าเป็นอย่างมาก แต่สำหรับการบินลาดตระเวนทางอากาศในครั้งนี้ ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะตลอดเส้นทางการบินยังไม่พบจุดการเกิดไฟไหม้ป่าแต่อย่างใดครับ
สำหรับทีมเซน่า182นะครับทั้งนักบินและช่างนะครับเราก็มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับที่ได้มาปฏิบัติภารกิจนะครับในการร่วมดับไฟป่าและหมอกควันทางภาคเหนือนะครับเราก็มีความมุ่งมั่นและความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะช่วยแก้ปัญหาไฟป่าและหมอกควันให้กับพี่น้องประชาชนชาวภาคเหนือเป็นอย่างยิ่งครับ
กองทัพบกโดยกองทัพภาคที่ 3 พร้อมทุ่มเทยุทโธปกรณ์และกำลังพลอย่างเต็มขีดความสามารถ ในการเข้าป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน ในเขตพื้นที่ภาคเหนืออย่างดีที่สุด เพื่อให้เกิดประโยชน์และความสุขสูงสุดกับพี่น้องประชาชนครับ
หมดเวลานะคะสำหรับ VR Soldier ในวันนี้ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชม ซึ่งเราจะลากันไปด้วยภาพของพุทธศาสนิกชน ที่ต่างออกไปทำบุญเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี 2565 สวัสดีค่ะ